รู้จังว่าไซรัปสองแบรนด์นี้เขาต่างกันยังไง ระหว่างแบรนด์น้องใหม่ For Fun กับแบรนด์เก่าอย่างตอเต่า วันนี้ขอหยิบบลูเลมอนมาทำการลองดู ราคาถ้าหารกับขนาดที่ได้ราคาไม่ต่างกันมาก แบรนด์ For Fun ลักษณะสีเขาค่อนข้างเข้ม ส่วนตอเต่าแบรนด์เก่าเขาสีค่อนข้างจะสว่าง แต่ทั้งสองแบรนด์เขาสีสวยเหมือนกันเลยนะ เทียบกันดูชัดๆกันเลยนี่ไงต่างกันจริงๆ ขั้นตอนต่อไปเทเข้าลงแก้วเลย แล้วก็จะตามด้วยโซดาที่เราคุ้นเคย เราใช้ขนาดเท่ากันเด๊ะๆแต่ไม่ถึงกับเป๊ะทุกหยด ใส่โซดาเข้าไปเล็กน้อยแล้วก็คนให้มันผสมกัน เราทำแบบนี้ทั้งสองอันเพื่อให้มันละลาย พอคนได้เข้าที่ละลายแล้วก็ใส่น้ำแข็งกันให้เต็ม แต่ไม่ถึงกับล้นเพราะว่าเวลาคนแล้วมันจะกระชอก ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่โซดาให้เต็ม แบรนด์น้องใหม่ For Fun เขาจะไล่สีเข้มมากๆไปถึงอ่อนเปิดโซดาอีกขวดขวดเก่าหมด ส่วนแบรนด์ตอเต่าสีสว่างถ่ายรูปออกมาสวยงามดีนะเนี่ย ชัดเจนเลยความเข้มมันต่างกันจริงๆใกล้จะถึงเวลาชิมแล้วเราขอคนให้มันเข้ากันอ๋อมกับแฟนสังเกตเวลาดมแล้วกลิ่นของทางตอเต่าจะมีกลิ่นที่หอมรันจวนมาก ถ้าให้พูดง่ายๆ ก็คือมีกลิ่นของเลมอนที่ปะทะกลิ่นได้ดีกว่า